ฝากท้องแห่งราตรีและฝากเพลงนี้ให้เธอเอาไว้ฝากลำนำถ้อยคำจากใจด้วยความคะนึงถึง
อุดุลธรรมะสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่บ้านที่บนดอยนะคะ เพิ่งกลับมาจากเก็บหน่อไม้บังเอิญเจอต้นฝรั่งขี้นกอยู่ข้างทางค่ะ
หากวันใดที่เราห่างไกลนะไม่เป็นไรฝากไว้ข้อหนึ่งคำสัญญาที่เคยเอ่ยถึงสักวันจะไปหา
ผลดกมากเลย สุกเต็มต้นเลยค่ะ ตอนเด็กๆชอบกินมากเป็นผลไม้ในความทรงจำเลยค่ะ ถึงจะไม่หวานเท่าไหร่แต่กรอบอร่อยที่สุดเลยนะคะ
เก็บนับสิ่งดีๆและเหมือนกวีร้อยพันคำหวานเก็บวันวานวาดฝันของฉันและเธอเมื่อมาถึง
รสชาติฝรั่งขี้นกคือรสชาติวัยเด็กที่อบอวลไปด้วยเสียงหัวเราะ เป็นอีกหนึ่งผลไม้ที่ทำให้เราหวนคิดถึงความสุขเรียบง่ายในช่วงเวลานั้น
เธอยังคงเฝ้าคอยใช่ไหม
และเป็นต้นไม้อีกต้นหนึ่งที่จะได้เห็นเราปีนป่ายบ่อยๆนะคะ
ไม่เป็นไรฝากไว้ข้อหนึ่งคำสัญญาที่เคยเอ่ยถึงสักวันจะไปหา
ตัวเล็กๆป้อมๆแต่ปีนต้นไม้เก่งมากค่ะ วันนี้มีความสุขมากๆค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขเช่นกันนะคะ
ความห่วงใยในโลกาจะเทียบกับฟ้านับดาวยังน้อย ความคิดถึงเท่าที่มีเทียบทองเนื้อที่ไม่เทียมตัวฉัน หากพายุโหมลมฝนให้เธอรับรู้เอาไว้แล้วกัน จะมีฉันสู้เคียงข้างเธอนะเอออยู่แบบนี้ จะดุดวันนี้หรือดังวันนั้นมีเธอเคียงฉันไม่เคยจางหาย ผ่านคืนวันเวลาโหดร้ายหันมาคลาใดพบเจอเสมอ ขอบคุณนะมีเธอให้ฉันและมีตัว